สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการ เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ไปที่หน้าแอปเป๋าตังของเรานะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ กดคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ เราจะเจอหน้าเป๋าตังของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้หญิงมีอยู่ 466.50 บาทนะคะ ทีนี้วิธีการเติมนะให้กดเข้าไปที่ ตุ่มสีเขียวนี่ได้เลยนะคะ เติมเงินเข้า G Wallet นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ถัดจากนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกหน้าธนาคารนะคะ ว่าเราจะเติมกับธนาคารไหนนะคะ ซึ่งหญิงเติมผ่านธนาคารกรุงไทยนะคะ เพราะว่าเป๋าตังจะผูกกับกรุงไทยเอาไว้เนาะ เราก็จะเลือกกรุงไทยนะคะ เสร็จปุ๊บเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเติมในแอป หรือว่าเราจะเอา QR code หรือว่าตู้ ATM นะคะ แต่ว่าถ้าให้สะดวกเลยหญิงแนะนำนะคะให้เป็น QR พร้อมเพย์นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะที่ QR พร้อมเพย์นะคะ เสร็จปุ๊บเราจะเห็นเป็นQR code ขึ้นมานะคะ หน้าที่ถัดไปของเราก็คือเราจะต้องทำการบันทึกเจ้า QR code ตัวนี้นะคะ บันทึกกดบันทึกได้เลยนะคะ ก็จิ้มไปที่บันทึกบันทึกสำเร็จนะคะ หลังจากบันทึกแล้วก็ กดออกหรือว่ากดกลับมาที่หน้าโฮมของเรานะคะ ถัดจากนั้นนะคะไปที่แอป ของกรุงไทย Next นะคะ กรุงไทย Next นะคะพอดีเมื่อกี้หญิงเข้าค้างไว้มันก็เลยขึ้นว่าหมดเวลานะคะเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลือกไปที่สแกนด้านล่างนะคะปุ๊บ เลือกไปที่สแกนด้านล่างนะคะ ทีนี้ เราจะ เลือก QR code ที่เราได้บันทึกไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือด้านให้ไปเลือกตรงสี่เหลี่ยมด้านซ้ายล่างนะคะ แล้วก็ไปเอาตัว QR code เมื่อกี้มา QR code จะอยู่ในคอลัมน์ที่ชื่อว่าเป๋าตังนะคะ ในรูปของเรา นะคะ มันขึ้นว่าคำว่าใหม่ตรงขวามือเห็นไหมคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ตัวล่าสุดก็คือตัวบนสุดนั่นเองนะคะ หญิงก็สมมติหญิงจะเติมอีกสัก100 บาทนะคะ ก็กดถัดไป นะคะ ก็ยืนยัน แล้วก็จะขึ้นให้เราใส่ตัวรหัสนะคะ เพราะว่าในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็จะต้องใส่รหัสทุกครั้งนะคะ เอาใส่ผิดอีก นะคะ ใส่รหัสทุกครั้งนะคะ ก็พอใส่รหัสเสร็จก็เรียบร้อยมันจะขึ้นว่าโอนเงินสำเร็จนะคะ ก็กดกลับ ก็กดออกได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปเช็คดูซิว่าเงินเข้าหรือยัง เราก็กลับมาที่แอปเป๋าตังเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าไป แอปเป๋าตังนะคะ ก็ลอง refresh นะถ้ายังไม่ขยับให้เอานิ้วเลื่อนหน้าจอแล้วก็ปื๊บให้มันเกิดลูกศรมุมนี้ เห็นไหมคะ เงินเข้ามาแล้วเป็น 566 บาทจุด50 จากเดิมเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 466 บาทจุด50 นะคะ ทีนี้เวลาเราจะใช้ล่ะ ถ้าเราจะใช้เราก็แค่กดคลิกเข้าไปตรงสิทธิ์คนละครึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะปึ๊บ คลิกเข้าไปนะคะ เพื่อใช้สิทธิ์ นะคะ แล้วก็สแกนนี้เดี๋ยวทางร้านก็จะเอา QR code ให้เราสแกนแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้เพื่อสแกน นะคะ ก็จะมีให้เราสแกน ก็จะประมาณนี้นะคะ